ผมคิดว่ากำลังอยากไปเที่ยวเล่นในเมืองพอดี ผมขอติดรถไปด้วยนะ
ผมไปแค่ร้านตัดผมครับ ไม่ได้แวะไปไหนเลย
ไม่เป็นไรครับ ผมไปร้านตัดผมของคุณก็ได้นะ
ผมคิดว่าคุณไปรถตัวเองน่าจะสะดวกกว่านะครับ
คุณอะ ไม่อ่อนโยนเลยนะ
ผมขอถามคุณตรงๆนะ ที่คุณทำอยู่เนี่ย คุณกำลังจีบผมเหรอ
ใช่ครับ ผมกำลังจีบคุณ
ผมขอโทษนะครับที่วันนั้นทำให้คุณเข้าใจผิดอ่ะ คือวันนั้นผมคิดว่าคุณคือลูกค้า ผมก็แค่คอยตามมาในแบบบาร์เทนเดอร์ ไม่ได้มีเจตนาทำให้คุณคิดแบบนั้น
แล้วยังไงอะครับ ก็ผมชอบคุณจริงๆ
แล้วอะไรทำให้คุณชอบผมอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมแค่รู้สึกว่าถ้าผมปล่อยคุณไป มันคงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่สุดในชีวิตผม
ถ้าอย่างนั้นผมก็เหนื่อยที่จะพูดกับคุณละ เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยปู อย่าบอกนะว่าน้ำมันหมดอ่ะ
ให้ผมไปส่งไหมครับ ก็ คุณรีบไม่ใช่หรอ เห็นว่าต้องเข้าร้านอีก ผมมาดูแลร้านแล้วอ่ะ ผมสติ๊กนะครับ
ก็ได้ครับ แต่รบกวนปล่อยแขนผมด้วย
นี่ร้านตัดผมประจำคุณเหรอครับ
บนเกาะก็มีอยู่ไม่กี่ร้านหรอกครับ ขอบคุณนะครับที่มาส่ง
ถ้าคุณทำธุระเสร็จแล้วอ่ะโทรหาผมได้ตลอดเลยนะ เดี๋ยวผมไปเดินเล่นในเมืองรอ
แต่ผมไม่มีเบอร์คุณนะครับ
กำลังขอเบอร์ผมอยู่แล้วครับ ยังไงผมก็ต้องมีเบอร์คุณ คุณเองก็ด้วย อย่าลืมเมมไว้นะครับ แล้วก็โทรหาผมได้ตลอด ไม่ต้องเกรงใจ
ผมคงไม่รบกวนคุณหรอกครับ ถ้าคุณเสร็จธุระแล้วกลับก่อนได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องบอกโลกว่าเรารักกัน